สวัสดีค่ะ สวัสดีมิตรรักที่น่ารักทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะ เรรวบรวมราคาของเสน่ห์จันทร์บุษราคัมด่างเหลืองนะคะ ซึ่งพยายามรวบรวมในราคาที่ไม่เกิน ห้าพัน นะคะ ทุกคนค่ะ ซึ่งณตอนนี้นะคะ เรมองว่าเสน่ห์จันทร์บุษราคัมด่างเหลืองนะคะ ราคาเขาพอที่จะจับต้องได้นะคะ แล้วเลยก็ไปเห็นนะเจ้าของไม้บางท่านนะคะมา โพสต์ขายในราคาที่สำหรับคนงบน้อยก็น่าจะซื้อได้นะคะ เรก็เลยนำราคามาฝากทุกคนค่ะ และณตอนนี้นะคะในกลุ่มของการซื้อขายเสน่ห์จันทร์บุษราคัมนั้นนะคะ ด่างเหลืองเนี่ยก็จะค่อนข้างคึกคักมากๆเลยนะคะ ล่าสุดเนี่ยนะคะเขาก็ไปได้รับ รางวัลจากงานประกวดเสน่ห์จันทร์บุษราคัมมานะคะ ทุกคนในข้อมูลเรื่องการประกวดใครสนใจก็ลองเข้าไปดูในกลุ่มของการซื้อขายเสน่ห์จันทร์บุษราคัมได้นะคะ ทุกคนค่ะ และเอกลักษณ์ของเสน่ห์จันทร์บุษราคัมด่างเหลืองเนี่ยนะเขาสามารถเปลี่ยนสีไปได้ตามสภาพอากาศด้วยนะคะ ทุกคนซึ่งเขาจะชอบอากาศที่มีความชื้นมีความเย็นนะคะ จากที่เป็นด่างที่เป็นด่างเหลืองนี่ก็สามารถที่จะเปลี่ยนไปเป็นสีชมพูสีพีชได้หลากหลายสีเลยค่ะ และในตอนแรกที่เขาเปิดใบมานะคะ ลักษณะการเปิดใบอาจจะไม่ใช่เหลืองด้วยนะทุกคนอาจจะเป็นสีแบบเขียวเลมอนนะคะ นี่เป็นเสน่ห์ของเสน่ห์จันทร์บุษราคัมด่างเหลืองนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูราคาในต้นแรกที่มีการมาเปิดมาโพสต์ขายเลยนะคะ ทุกคนซึ่งราคาดีงามมากจริงนะ แล้วราคาที่เรนำมาฝากทุกคนนะ เป็นการโพสต์ขายในกลุ่มของซื้อขายเสน่ห์จันทร์บุษราคัมนะคะ ใครสนใจก็ลองติดต่อไปสอบถามได้เลยเลยจะใส่เครดิตเจ้าของไว้ให้ด้วยนะคะ และก่อนที่จะซื้อไม้ออนไลน์นะคะ ทุกคนเราควรจะเช็คเครดิตของเจ้าของไม้หรือว่าผู้มาโพสต์ขายด้วยนะคะ ทุกคนเพื่อความมั่นใจในการซื้อขายไม้ออนไลน์ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูราคาต้นแรกกันเลยนะคะ อันนี้เป็นราคาต้นแรกนะคะ ทุกคน เจ้าของไม้บอกว่าเป็นไม้ชิ้นตานะคะ เปิดอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย รวมส่งค่ะ ลักษณะการด่างชัดเจนมากเลยนัดรับได้ด้วยนะคะ ใครสนใจก็ลองติดต่อสอบถามได้นะคะ ทุกคน ต้นนี้นะคะ เจ้าของไม้เปิดอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย รวมส่งนะคะ ทุกคน ลักษณะการด่างก็มีการเปิดด่างให้เราเห็นชัดเจนนะคะ เจ้าของไม้บอกว่าเป็นไม้แยกหน่อนะคะ ทุกคนค่ะ ลักษณะความโตก็ดังภาพเลยค่ะ สนใจติดต่อไปตามเครดิตที่เรให้ไว้ได้เลยนะคะ ต้นนี้นะคะก็ราคา สามพันเก้าร้อย นะคะ ทุกคนค่ะ เจ้าของไม้เขาเปิดราคาไว้ราคานี้นะคะ ลักษณะการด่างทุกคนสังเกตไหมว่าใบที่เปิดด่างอ่ะเขาจะมีลักษณะเป็นเขียวเลมอนนะคะ เดี๋ยวสักพักโตขึ้นเขาก็จะเปลี่ยนสีนะคะ ทุกคนค่ะ ต้นนี้นะคะ ราคา ห้าพันสามร้อย ค่ะ รวมส่ง อันนี้เกินโควต้าที่เรตั้งไว้ว่าจะรวบรวมแบบไม่เกิน ห้าพัน มานะ เนื่องจากว่า ต้นเขาค่อนข้างจะใหญ่มาระดับหนึ่งแล้ว และการด่างของเขาค่อนข้างจะด่างจัดมากๆนะ ก็เอามา ใส่ไว้ให้เผื่อว่าจะมีใครสนใจนะคะ ต้นนี้นะคะเจ้าของไม้ก็เปิดราคาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย เป็นไม้ชิ้นตา แล้วก็นัดรับได้ด้วยนะคะ ต้นนี้นะคะเจ้าของไม้เปิดอยู่ที่ สี่พันสามร้อย นะคะ สังเกตใบใหม่ไหมคะทุกคนเขา น่าจะเป็นการด่างฮาร์ปนะคะ รู้สึกว่าเขาเป็นด่างแล้วนะ แต่ว่าด้วยความที่ใบใหม่นะคะ สีเขาจะเป็นสีเขียวเลมอนเนาะ ต้นนี้นะคะเจ้าของไม้เปิดอยู่ที่ ห้าพัน นะคะ แล้วก็รวมส่งด้วยนะ ลักษณะการด่างก็ชัดเจนนะคะ ความโตของต้นก็ตามรูปเลยค่ะ ทุกคนคะต้นนี้ราคาแบบว่า ดีงามมากเลยนะ สามพันสามร้อย รวมส่งนะคะ ความด่างก็ชัดเจน ลักษณะต้นประมาณนี้สนใจก็ติดต่อไปตามเครดิตที่ให้ไว้ได้เลยจ้า ต้นนี้นะคะเจ้าของไม้ก็ เปิดราคาขายอยู่ที่ ห้าพัน รวมส่งนะคะ ลักษณะความด่างชัดเจนมากๆนะคะ ขนาดต้นก็ตามภาพเลยค่ะ ต้นนี้นะคะเจ้าของไม้บอกว่าเป็นไม้เนื้อเยื่อนะคะ ทุกคนแล้วเปิดราคาอยู่ที่ สองพัน นะคะ ที่เรนนำมาฝากนี่เพราะว่าเรรู้สึกว่าต้นเขาโตแล้วนะคะ ลักษณะการด่างก็ตามภาพเลยนะคะ ผู้ขายท่านนี้นะคะ ก็เปิดราคาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย นะคะ แล้วก็บอกข้อมูลว่าเป็นไม้ชิ้นตานะคะ เป็นการโพสต์แบบล่าสุดมากๆเลยนะคะ เมื่อ ยี่สิบสอง ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ ทุกคน แล้วราคาที่เรนนำมาฝากในคลิปนี้ก็ค่อนข้างจะอัปเดตไม่เกิน สาม วันแน่นอนนะคะ ทุกคนค่ะสำหรับต้นนี้นะคะ ผู้ขายก็เปิดอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย นะคะ ด่างชัดด่างจัดสวยงามมากๆค่ะ ลักษณะความโตของต้นก็พิจารณาตามภาพนะคะ เรจะบอกว่าเป็นราคาที่เจ้าของไม้มาโพสต์ขายในกลุ่มของซื้อขายเสน่ห์จันทร์บุษราคัมนะคะ ซึ่งในคลิปนี้ราคาค่อนข้างจะอัปเดตมากๆเลยนะคะ ใครสนใจก็ติดต่อไปทางเจ้าของไม้ได้เลยนะคะ ทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้เรต้องลาทุกคนไปก่อนนะคะ จนกว่าจะพบกันใหม่ค่ะ เรหวังว่าทุกคนจะชอบข้อมูลที่เรนำมาฝากนะ ใครชอบข้อมูลนี้อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้กันเยอะๆนะคะ การกดไลค์คลิปจะทำให้เรรู้ว่าทุกคนชอบคลิป แล้วก็ข้อมูลแบบที่เรนำมาฝากนะคะ แล้วเรก็จะมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ มีข้อมูลอะไรดีๆเลยก็จะนำมาฝากทุกอย่างทุกเรื่องที่เรสนใจแล้วเรรู้สึกว่าจะดีกับทุกคนเลยก็มาฝากนะคะ ทุกคนค่ะอย่างราคาของเสน่ห์จันทร์บุษราคัมที่ด่างเหลืองเนี่ย ก็เพราะว่าความสนใจที่เรตอนนี้กำลังหาข้อมูลแล้วก็อยากซื้อแล้วก็อยากได้ในราคาที่ย่อมเยาวแบบเท่าที่จะทำได้นะคะ พอเห็นราคาดีๆก็เลยได้นำมาฝากทุกคนค่ะ แล้วมาติดตามกันนะคะว่าเรจะได้ไม้เสน่ห์จันทร์บุษราคัมด่างเหลืองที่ไม่ใช่เนื้อเยื่อนะคะ ว่าเรจะสามารถแบบหาในราคาได้ที่เท่าไหร่อย่าลืมติดตามชมกันนะคะทุกคน แต่คลิปนี้เลยต้องลาทุกคนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเลี้ยงไม้นะคะ ใครลุ้นด่างอยู่ก็ขอให้ด่างเยอะๆ ด่างจัดๆ ใครสั่งไม้ออนไลน์ก็ขอให้ไม้ตรงปกตรงใจค่ะ คลิปนี้ไปก่อนแล้วจริงๆค่ะ สวัสดีค่ะ